ทำความรู้จักกับพาราโบลากันค่ะ นักเรียนคะ อย่างที่ครูบอกคือ การที่สมการเนี่ย มันจะเป็นพาราโบลาได้ ต้องเริ่มต้นที่มีอะไรคะ มี x กำลังสอง ถึงแม้ว่าตัวครบสูตรมันคือใคร y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก สี่ นี่คือรูปเต็มของมัน แต่ไม่จำเป็นต้องจัดเต็มก็ได้ แต่ขอให้มีใคร
X กำลังสอง
มี x กำลังสองและมีตัวอื่นๆ แทรกมาบ้างไม่แทรกบ้างแล้วแต่ คุณจะแทรกมาไม่แทรกมาแล้วแต่ แต่จะต้องมี x กำลังสอง นั่นหมายความว่าไอ้เจ้า a เนี่ยห้ามเป็นอะไรเด็ดขาดคะ ห้ามเป็นเลขอะไร
ห้ามเป็นเลข
ที่จะทำให้ x กำลังสองหายไป ศูนย์ใช่ x a เนี่ยห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาดเลย เพราะมันจะทำให้ x กำลังสองหายไป เพราะมันคูณอยู่ถูกป่ะ คูณอยู่อะไรคูณอยู่กับศูนย์ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้น a ห้ามเป็นเลขศูนย์เด็ดขาด มันจะทำให้ x กำลังสองหายตัวไปนะคะอ้าวทีนี้รูปที่เล็กที่สุดของมันของพาราโบลานะคะ โดยที่ a ห้ามเป็นใคร a ห้ามเป็นศูนย์ เราจะมาดูเมื่อ a ห้ามเป็นศูนย์ a จะเป็นไปได้อยู่สองอย่าง คือ a เป็นลบกับ a เป็นบวก ดังนั้นในกราฟอันแรกนี้เราจะพูดในกรณีที่ a เป็นอะไรคะเนี่ย a เป็นอะไรคะลูก มากกว่าศูนย์แปลว่าบวกหรือลบ บวก จะมาพูดกรณีที่ a เป็นบวกคือตัวเลขหน้า x กำลังสองไม่ติดลบ ตัวเลขหน้า x กำลังสองไม่ติดลบค่ะ จงเขียนกราฟของสมการนี้ ดูซิว่าจะเป็นพาราโบลาแบบไหนนะคะ a เป็นเลขอะไรคะเนี่ย a เป็นอะไร สาม สามเป็นบวกหรือสามเป็นลบคะ สามเป็นบวก กรณีที่ a เป็นบวกใช่ไหมคะ สามคือ a a เป็นบวกนะคะ เวลาเราจะวาดกราฟ เวลาเด็กๆจะวาดกราฟนะคะ อันดับแรกคือเขาอนุญาตให้หนู อนุญาตให้หนูนะกำหนดค่า x ด้วยตัวเองได้เลยนะคะกำหนดค่า x ด้วยตัวเองได้เลย ซึ่งในที่นี้โจทย์กำหนดให้แล้ว เป็นลบสอง ลบหนึ่ง หนึ่ง และสอง แล้วก็ศูนย์ด้วยนะ อย่าลืมศูนย์นะคะ มาแทนค่าหาคำตอบกันดีกว่า ถ้าตำแหน่งนี้ครูแทน x เป็นลบสอง y จะเท่ากับเท่าไหร่คะ
Y
แทน x เป็นลบสอง ก็จะได้อะไรลูก
ได้ ลบ
สามที่คูณอยู่กับลบสองทั้งหมดกำลังสองได้เท่าไหร่
ได้หก ได้ลบหก
เวลาที่ เราเจอโจทย์แบบนี้นะคะให้ทำเลขยกกำลังก่อนแล้วค่อยคูณนะคะลบสองกำลังสองได้อะไร
ลบสี่
ลบสองกำลังสองแปลว่า ลบสองคูณ คูณลบสองเป็น สี่ นะคะสี่ สี่คูณสามเป็นเท่าไหร่คะ สิบสองนี่ คำนวณให้ถูกนะต่อไปแทน x เป็นลบหนึ่งอ่ะครูคำนวณให้ดูเลยในนี้เราจะได้อะไรคะสามที่คูณอยู่กับใครลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองไหนบอกครูซิว่าคำตอบอันนี้ได้เท่าไหร่ค่า y ยกกำลังก่อนแล้วคูณ
ได้สาม
ได้อะไรคะ สามลบหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้ หนึ่งหนึ่งคูณสามเป็นสามต่อไป ถ้า x เป็นศูนย์ล่ะจ๊ะ x เป็นศูนย์ ก็จะได้ y เป็น ศูนย์โอเค x เป็นหนึ่งลูก x เป็นหนึ่ง
สาม
x เป็นหนึ่งจะได้ y เป็น สามและ x เป็นสองจะได้ y เป็น x เป็นสอง มันก็คือสามคูณสองกำลังสองอย่าลืมเอากำลังมาด้วย สิบสองเหมือนเดิมใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยค่ามันเยอะใช่ป่ะแล้วมันก็ลดลงมาที่เท่าไหร่สามลงมาถึงศูนย์แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันวนกลับไปที่ y เป็นสามเท่าเดิมแล้วก็ขึ้นไปที่สิบสองเหมือนกันเลยทั้งสองข้างใช่ไหมคะอ่ะ เลขที่เราจะใช้ค่า x ใช้เลขอะไรบ้างค่า x ค่า x ใช้เลขอะไรบ้าง x ค่า x ค่า x ลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองอ่ะสูงสุดต่ำสุดอยู่ที่ลบสองสูงสุดอยู่ที่สองเนาะแกน x อยู่ยังไงแกน x แนวตั้งหรือแนวนอนแกน x แนวนอนแกน x คือแนวนอนนะคะค่า y มีเท่าไหร่บ้างคะค่า y สิบสอง สาม ศูนย์
สามสิบสอง
อ่ะโอเคสูงสุดอยู่ที่สิบสองมีตรงที่ติดลบไหมคะ ไม่มีดังนั้นมาที่พาดูตรงนี้เพื่อวางแผนที่จะวาดกราฟนะคะวางแผนที่เราจะวาดกราฟ ดูนะ เอ๊ะมีแกน x ใช่ไหมลูกและมีแกน y ซึ่ง y ไม่มีตรงติดลบเลยดังนั้นครูจะเอา x ไว้ข้างล่างหน่อยเอาลากเส้นนะ ลากเส้น อันนี้แกน x แกน x นะ แกน x มีค่าเท่าไหร่บ้าง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ดังนั้น ขอลากแกน y ไว้ตรงกลางเลย นี่ แล้ว y เนี่ยข้างล่างครูก็จะไม่วาดไปเยอะ เพราะว่า ฝั่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นค่าบวกหรือค่าลบคะ ค่าลบ ซึ่งค่า y มีติดลบไหมลูก ไม่มี ดังนั้นครูก็จะวาดขึ้นมาให้เห็นว่ามีเฉยๆ พอให้มันสมดุลแล้วมันดูสวยเนาะ วาดตามได้เลย ทีนี้ใส่สเกลตัวเลข เวลาเราใส่สเกลเราต้องวัดระยะห่างด้วยนะคะ ถ้าวัดระยะห่างไม่เท่ากัน ถ้าวัดระยะห่างไม่เท่ากัน นักเรียนกราฟของนักเรียนมันจะเบี้ยวนะลูก คือความเป็นพาราโบลาเดี๋ยวย้อนกลับมาดูรูปนิดนึง นักเรียนคะ ความเป็นพาราโบลามันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าแกนสมมาตร มันเหมือนหน้ากลางของสมุด ที่ถ้าพับเข้าตามแกนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครึ่งกัน
มันจะเส้นมันก็จะเป็นไงกัน ทับกันพอดีใช่ไหม เหมือนสมุดเราที่มันมีหน้ากลางพับลงแล้วมันไม่มีตรงไหนที่มันเหลื่อมออกมาเห็นไหมคะ ดังนั้นพาราโบลาเนี่ยเขาจะมีแกนสมมาตร มีจุดที่อยู่ต่ำสุดแบบนี้ มันจะแบบค่ามันค่อยๆลดลงลดลงก็จริง พอมาเจอจุดต่ำสุดแล้วเกิดอะไรขึ้น โวกขึ้นไปตามระยะเท่าเดิมนะ มีแกนสมมาตรในระยะจากแกนสมมาตรเท่าเดิม อันนี้เรียกว่ามีจุดต่ำสุด แต่ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำหนูว่าอันนี้ครูจะเรียกว่าจุดอะไร
กึ่งกลาง
สูงสุด อันนึงเรียกต่ำสุด แปลว่าอีกอันนึงก็ต้องเรียกว่าอะไร สูงสุด มีแกนสมมาตรเหมือนเดิม สองข้างจะห่างจากแกนสมมาตรในระยะเท่ากัน ดังนั้นพูดอย่างนี้เพื่ออะไรคะ หนูวัดระยะตามที่หนูวางแผนไว้ให้เท่ากันเสมอ สมมุติ อ่ะมาลงสเกลกันลูก จุดที่แกน x กับแกน y ตัดกัน คือตรงนี้ นี่ ตรงนี้คือเท่าไหร่คะ ศูนย์มันคือจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้คือศูนย์ นี่ มันคือจุดเริ่มต้นค่ะ ทีนี้ออกจากจุดเริ่มต้น ถ้าหนูวัดมาอย่างละหนึ่งเซนเป็นหนึ่ง หนึ่งเซนเป็นสอง หนูต้องหนึ่งเซนตลอดสาย หนึ่งเซน หนึ่งเซน เพื่อให้กราฟหนูออกมาแล้วมันไม่เบี้ยว อ่ะ
มีแล้ว
ถ้ากะเอาเหมือนครู อย่ากะ <laughs> ห้ามกะเหมือนครู ครูกะแล้วครูจะแสดงเป็นตัวอย่างให้ดูว่า เฮ้ย ถ้ากะมันจะสวยไหมนะคะ ให้ครูจะพยายามให้มันเท่ากันที่สุดนะลูก มันใช้ลบสองถึงสองเนาะ แต่ว่าเส้นจำนวนครูเหลือ ครูอยากให้มันสวยๆ ครูจะเขียนที่เหลือออกไปอีก อ่า ครูจะเขียนที่เหลือออกไป โอเค แกน y โห แกน y มันถึงเท่าไหร่เลยลูก
พูดว่าใช่สอง
แกน y ถึงสิบสองเลยใช่ป่ะ ถามว่าถ้าครูเว้นวรรคเท่ากับแกน x เนี่ย มันจะถึงไหมเนี่ยสิบสองอ่ะ ไม่ถึง ดังนั้นในแกนเดียวกัน ให้ระยะมันเท่ากันเสมอ แต่ถ้ามันต่างแกน ถ้ามันต่างแกนเราสามารถให้ค่ามันต่างกันได้นะคะ นักเรียนสามารถทำได้นะ ครูจะทำอย่างนี้เด้อ ครูจะเพิ่มทีละ มีเลขอะไรบ้างนะ ศูนย์ สามสิบสอง ใช่ป่ะ ครูจะไปทีละสามเลย เพราะว่าครูวาดสั้นเกิน สาม หก เอาพ่อบ่ล่ะ เก้า อุ้ยเกือบไม่พอ สิบสอง
พูดรู้ว่าหกเดี๋ยวบอก
หกได้ไหมลูก ถึงหกได้ไหม
ไม่เป็นไรว่า
อ๋อ เอาทีละหกเหรอ
หาทีละหกอ่ะ
ได้ แต่ว่าตรงสามหนูอาจจะต้องได้กะไง
โอเค
ข้างล่างจะเป็นอะไรอ่ะ ข้างล่าง ข้างล่างเป็นอะไรคะ ลบสาม อ่ะ ได้แกน x แกน y เรียบร้อย
หาเป็นสามเจ็ด
นักเรียนคะ ชื่อแกน เด็กๆ ชื่อแกน เราจะเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะลูก ชื่อแกนเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะ ลงจุดค่ะ x เป็นลบสอง ได้ y เป็นอะไร x เป็นลบสองได้ y เป็นอะไรคะ ดูตาราง x เป็นลบสองได้ y เป็นอะไร
วายเป็นสิบสอง
y เป็นสิบสองเอาลงจุด จุดจะอยู่ตรงไหน ใครจะวาดจุดให้ครูมีไหม x เป็นลบสอง y เป็นสิบสอง เราต้องยืนอยู่ตรงไหนที่ตรงกับ x เป็นลบสอง และตรงกับ y เป็นสิบสอง ยืนอยู่ตรงไหน ตรงนั้น
ระหว่างหกกับเก้าหรือเปล่า
ยืนอยู่ตรงไหนคะ เวลาเราวัดว่ามันตรงเราจะวัดตรงๆแบบนี้นะคะ วัดตรงๆ ดังนั้นจุดที่ครูจะยืนคือ ต้องตรงขึ้นไปนะ หนูไม่มีไม้บรรทัด หนูล่างไม้บรรทัดนะลูก จุดที่ครูจะยืนคือตรงนี้ค่ะ อันนี้คือตำแหน่งที่ x เป็นสอง y เป็นลบสิบสอง นักเรียนไม่ต้องจุดใหญ่มากนะ ครูจุดใหญ่กลัวนักเรียนมองไม่เห็นเด้อลูกเด้อ ลบสอง x เป็นลบสอง ตรงกับ y เป็นสิบสอง เขียนชื่อมันไว้ด้วย จุดต่อมาอะไรคะ x เป็นลบหนึ่ง ได้ y เป็น y เป็น สาม x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสามจุดอยู่ตรงไหนจุดเลย จุดเลยครูพาจุดสิบสองแล้วหนูจุดเองหน่อยตรงลบหนึ่งกับสาม ลบหนึ่งกับสามจุดอยู่ตรงไหน ลบหนึ่งกับสาม อ้าวใส่จุดให้ถูกใส่ยังอ้าวครูใส่แล้วนะ นี่ มันจะต้องเป็นไงลูกมันจะต้องตรง x เป็นลบหนึ่งตรงกับ y เป็น สามนี่ อันนี้เวลาลงจุดนะคะตัวต่อไปอะไรคะ x เป็นศูนย์ y เป็น x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์จุดอยู่ตรงไหนล่ะ ตรงจุดเริ่มต้นเลยคือศูนย์ที่เหลือถัดไป x เป็นหนึ่ง y เป็น สามก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม x เป็นสอง y เป็น สิบสองก็อยู่ฝั่งตรงข้ามอุ้ยลืมใส่ชื่อนักเรียนเขียนชื่อกำกับด้วยลูก ลบหนึ่งกับสาม หนึ่งสาม แล้วก็ สอง สิบสอง
อ้าวกูมาเรียนอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ลากเส้นนะ
ฮะ
อ่ะต่อไปเราจะเขียนเป็นกราฟแล้วพาราโบลาคือเส้นโค้งใช่ไหมคะอันนี้จะโค้งคว่ำหรือโค้งหงาย
โค้งควาย
โค้งคว่ำหรือโค้งหงายคะกราฟนี้ คว่ำหรือหงาย
หงายค่ะ
อ่ะลากเส้น ให้สวยที่สุดเดี๋ยวนะ สวยที่สุด ตรงเนี้ยตรงข้างล่างอะค่ะตรงที่มันเป็นจุดต่ำสุดอะ มันจะไม่ใช่แหลมๆเหมือนตัว V นะมันจะเป็นเส้นยังไงคะ โค้ง โค้ง มันจะไม่แหลมๆนะ ครูอาจจะวาดไม่สวยนะคะ
อย่าว่าแต่ครูเลยค่ะหนูก็ว่าไม่สวย
เดี๋ยวครูวาดใหม่ วาดใหม่วาดใหม่ครูรู้สึกว่ามันไม่สวย
ว้าวสวยมากโอ้ยสวยคนว่ะ
โอ้ย แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้
โอ้ครูคือเมจิแค่ไหนหนูว่าสามารถปรับได้ปรับได้บ่ ปรับได้บ่ ทำไมหนูปรับของครูไม่ได้ โค้งวะ ไม่ โค้งไม่เท่ากันบอกแล้ว เป็นรูปร่างที่เหมือน
โค้งเท่ากันไหม
มหาลัยปรับไหน
อ่ะ ถ้า พาราโบลาใครเบี้ยวแปลว่าวัด ไม่สม่ำเสมอ
ก็เบี่ยว ไม่เป็นไร
เด็กๆคะไหนใครตอบครูได้ว่าเส้นไหนคือแกนสมมาตรของพาราโบลาอันนี้
แกนสมมาตร
แกนสมมาตรคือเส้นไหน
จุดต่ำสุดหรือเปล่า
แกนสมมาตรแกนคือแกน
อันนี้อ่ะที่ไม่ใช่
นี่เราเรียกว่าตรงเนี้ยคือ แกนสมมาตรซึ่งไอตัวเนี้ยเขาเรียกอะไร ชื่อมัน แกน y กราฟนี้มีแกน y เป็นแกนสมมาตรจุดต่ำสุดอยู่ที่จุดอะไรคะลูก ศูนย์อะไร x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์เวลาเราบอกค่าจุดเราจะบอก x คู่กับ y เสมอถ้าเราบอกค่าเดียวมันจะไม่ใช่จุดบนกราฟนะคะ สวยไหมจงตอบคำถามต่อไปนี้ ตอบคำถามต่อไปนี้กราฟของสมการนี้มีลักษณะเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำคะ หงายอ่ะตอบพาราโบลา หงาย จุดต่ำสุดข้อนี้มีจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดลูก ต่ำสุดนะคะมีจุดต่ำสุดถ้าหงายจะมีจุดต่ำสุดทำไมไม่มีสูงสุดนะคะถ้าเราแทนค่าออกไปอีกมันก็จะกางออกไปอีกกางไปเรื่อยๆหาจุดสูงสุดไม่เจอถ้าเราแทนค่าไปเรื่อยๆแต่เนี้ยเราแทนค่าแค่นี้นะคะ จุดต่ำสุดของกราฟคือจุดอะไร จุดอะไรลูกเวลาบอกจุดบอกเป็นคู่อันดับ x กับ y คู่กัน จุดอะไรที่อยู่ต่ำสุดเลย ศูนย์อะไร
X ศูนย์ Y ศูนย์
x ศูนย์ y ศูนย์ดังนั้นเวลาบอกจุดให้บอกอย่างนี้จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าหนูจะบอกจุดนี้กับครูหนูบอกว่าอะไรคะจุดอะไร จุดหนึ่งสามให้อ่านค่า x ก่อนตามด้วยค่า y นะคะสรุปจุดต่ำสุดอยู่ที่จุด ศูนย์ศูนย์แกนสมมาตรคือใครนะ
แกน x เอ้ยแกน y
แกนสมมาตรของกราฟนี้คือแกน y เย่
เย้